สวัสดีค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้ภาษา HTML นะคะ ที่เราจะมาฝึกเริ่มต้นการเขียน coding กันแบบง่ายๆ แล้วก็เป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมที่เราสามารถฝึกฝนได้เลย แล้วก็ใช้โปรแกรมหรือว่าทรัพยากรในการติดตั้งเนี่ยไม่เยอะมาก ภาษาที่เลือกใช้ตัวแรกเลย ก็คือภาษา HTML ชื่อเต็มๆก็คือย่อมาจาก HyperText Markup Language เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า HTML นี้นะคะใช้สำหรับการทำหรือการเขียนโปรแกรมไปทำไม ภาษา HTML นะคะถือว่าเป็นภาษาพื้นฐานของการสร้างเว็บเพจเลย ในการที่เราจะเปิดเว็บเพจหรือเรียกดูเว็บเพจเนี่ยนะคะ เราจะต้องเรียนรู้ภาษา HTML ก่อนเลย ทีนี้ภาษา HTML เนี่ยนะคะ เราอยากจะมาดูว่ามันจะทำงานยังไง เราจะต้องใช้โปรแกรมอะไรในการเขียนบ้าง โปรแกรมที่ง่ายที่สุดเลยนะคะสำหรับการเขียนภาษา HTML ก็คือ Notepad นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โปรแกรมแรกเลยที่เราจะใช้ฝึกก็คือ Notepad ตัวนี้นะคะเนี่ยนะคะ โปรแกรม Notepad นี้นะคะ ถือว่าเป็นโปรแกรม Text Editor ที่เราสามารถพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะคะ แต่ข้อเสียของโปรแกรมนี้ก็คือมันไม่ค่อยสวยงาม มันจะเป็นการพิมพ์แบบตัวสีดำๆเลยนะคะ มันก็ทำให้เราดูหรือว่าแยกโค้ดเนี่ยไม่ค่อยออก ดังนั้นมันก็จะมีโปรแกรมช่วยอีกหลายโปรแกรมเลย ไม่ว่าจะเป็น EditPad หรือจะเป็นโปรแกรมอื่นๆนะคะ ที่สามารถพิมพ์ได้นะคะทำได้หมดเลย แต่ในโปรเจกต์นี้นะคะ จะขอเลือกใช้โปรแกรม Visual Studio Code Visual Studio เนี่ยจะมี 2 ตัวก็คือ Visual Studio กับ Visual Studio Code Visual Studio Code เนี่ยนะคะ เป็นตัวสีสัญลักษณ์ก็คือสีฟ้าๆนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ทีนี้เรามาติดตั้งโปรแกรม Visual Studio Code กันนะคะ อันดับแรกนะคะเราไปที่ Google ก่อนเลย แล้วก็ search Visual Studio Code นะคะ คือตัวนี้นะคะ search คำว่า Visual Studio Code นี้นะคะ Enter จะเห็นตัวที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ สีฟ้าแบบนี้ ก็ให้คลิกเข้าไปเลย Visual Studio Code นี้นะคะ เป็นของบริษัท Microsoft นะคะ ที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีเลยเป็น Open Source นะคะ เราจะคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้หรือดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราใช้ Windows เราก็สามารถคลิกที่ดาวน์โหลด for Windows แต่ถ้าเราใช้ด้วยแพลตฟอร์มอื่น เราก็คลิกที่ดาวน์โหลดด้วยแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นมีทั้งของ Mac หรือว่าจะเป็นของ Ubuntu นะคะ หรือจะเป็นของตัวนี้นะคะ ก็ได้หมดเลย หรือเราจะมาดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้สำหรับ Windows นะคะ คลิกดาวน์โหลดไปได้เลย จะเห็นนี่นะคะ การดาวน์โหลด ก็รอสักครู่นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์ เราก็ไปที่ที่เราดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ I accept the agreement แล้วก็กด next ตรงนี้จะให้ติดตั้งไว้ที่ drive ไหนหรือโฟลเดอร์ไหนนะคะ เปลี่ยนตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็คลิก next ไปได้เลย แล้วก็ชื่อนะคะ ก็คลิก next ไปได้เลย ตรงนี้จะติ๊กที่ create เป็นไอคอนที่อยู่ที่หน้าจอไหม หน้าจอเดสก์ท็อปนะคะ สมมติเราต้องการให้ create ก็ได้นะคะ แล้วก็กด next แล้วก็ install ก็รอโปรแกรมติดตั้งสักครู่นะคะ โปรแกรม Visual Studio Code นี้นะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่สามารถใช้เขียนโปรแกรมได้หลากหลายภาษาเลย รวมทั้งภาษา HTML ด้วย แล้วก็เป็นโปรแกรมที่เบื้องต้นไม่ค่อยใหญ่มาก แต่มันสามารถที่จะติดตั้ง extension อะไรพวกเนี้ยเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะใหญ่เพิ่มขึ้นทีหลังได้ ก็กด finish ไปค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่โปรแกรม Visual Studio Code เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ สมมุติเราต้องการที่จะเปิดโฟลเดอร์ใหม่ เราก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ Open Folder เสร็จแล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราได้ทำการเก็บไว้ ตั้งเอาไว้อย่างสมมติตรงนี้นะคะ เราเพิ่มเป็นโฟลเดอร์ Basic เราก็คลิกเข้าโฟลเดอร์ที่เราต้องการ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ตอบ yes ไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็น HTML Basic เป็นโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้ เสร็จแล้วเราจะมาลองสร้างไฟล์แรกกัน ก็คลิกที่ปุ่มนี้คือ new file เราก็พิมพ์ชื่อไฟล์ลงไป สมมติว่าเป็น HTML 1 ถ้าเราต้องการจะให้เป็นภาษา HTML เราก็ต้อง .html แบบนี้ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นภาษา HTML เมื่อเราได้ภาษา HTML มาแล้วนะคะ เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่ง Visual Studio Code นี้เราสามารถใช้ AI ช่วยได้นะคะ โดยที่จะต้องมีการติดตั้งเพิ่มเติม อย่างตัวนี้นะคะ ให้เรากดปุ่ม Ctrl แล้วก็ I เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมี Ask Copilot ก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อกับ AI ของ Copilot แล้วก็ตรงนี้ Chat Extension แล้วก็ Start with ก็คือจากเสียงนะคะ สมมุติว่าเราเลือกที่ Start Voice ช่วยสร้างโครงสร้างไฟล์ HTML ให้หน่อย เห็นไหมคะ เราใช้เสียงแล้วก็สั่งมันบอกว่าช่วยสร้างโครงสร้างไฟล์ HTML ให้หน่อย เสร็จแล้วเราก็กด accept ไปเลย เราก็จะได้ไฟล์โครงสร้างของไฟล์ HTML มาแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราได้โครงสร้างมาตัวอย่างแบบนี้มาแล้วเราทำยังไง เรากดที่ไฟล์แล้วก็เลือก Save เลย เพราะว่าเราตั้งชื่อ HTML ไว้แล้ว แต่ถ้าตรงนี้นะคะยังไม่ได้เป็นจุด HTML เราจะต้องเลือก Save As แล้วก็มาพิมพ์ชื่อไฟล์แล้ว dot นามสกุล HTML นะคะ แล้วก็กด Save ไป ตรงนี้คือมัน Save As มันเป็นการ Save ใหม่ สมมติเรากด Cancel ไป เราจะต้องกด Save เลือก Save ตรงนี้เราก็ได้ไฟล์ HTML มาแล้ว 1 ไฟล์เลย ทีนี้วิธีการรันหลังจากที่เราเซฟไฟล์เรียบร้อยแล้วเราต้องสังเกตนะคะว่าตรงนี้ มันยังมีจุดอยู่ไหม ก็คืออย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีการพิมพ์อะไรลงไปเห็นไหมคะ ถ้าอย่างนี้คือไฟล์ยังไม่ได้ทำการเซฟ เราต้องไปที่ไฟล์แล้วเลือกเซฟหรือกด Ctrl S ก็ได้ จุดจะหายไป ทีนี้เราไปที่ โฟลเดอร์ที่เราสร้างเอาไว้เมื่อกี้นี้ ก็คือไฟล์นี้นะคะ ทีนี้เวลาเราได้ไฟล์นี้มา เราจะต้องทำการเปิดด้วยเบราว์เซอร์ตัวใดตัวหนึ่ง เราก็ Open with จะเป็นเบราว์เซอร์ก็คือจะเป็น Firefox Google Chrome Internet Explorer ซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะเลิกใช้แล้ว หรือ Microsoft Edge ทีนี้เราลองเลือกเป็น Chrome ก็ได้ เนี่ยนะคะ เราก็ได้ไฟล์ HTML มาแล้ว 1 ไฟล์ ทีนี้เราไปที่ Visual Studio Code เราจะทำการแก้ไขข้อความตรงไหนก็ได้ เพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เราจะทำการลบข้อความตรงนี้ออก และลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดู ทดสอบ การเขียน โค้ด ภาษา HTML เสร็จแล้วก็กด Ctrl S ทำการเซฟ แล้วก็ไปเปิดเบราว์เซอร์เมื่อกี้นี้ แล้วก็กดทำการ refresh นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็คือทดสอบการเขียนโค้ดภาษา HTML ตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น ข้อความตามนี้แหละ นี่คือ basic เบื้องต้นของการเขียนโค้ด HTML เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้โครงสร้างของภาษา HTML เบื้องต้นกันนะคะ ว่ามันเริ่มมาจากโครงสร้างอะไร ไอ้นี่เรียกว่าอะไร ไอ้นี่ใช้ทำอะไรเป็นส่วนไหน ขอบคุณค่ะ